เลยยังไง
เนี่ย
กดตี้ไหน กดแล้วยัง
กดให้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ส่งไหน
เนี่ยจะถ่ายแล้ว
ปันปอน
อ่ะ ตาโทนปันปอนหื้อลุงรัฐ
ขอพร ขอพร ขอปอน
ปันปอน
ปันปอน
ว่าได้ จ๋ำหมด
ทีฆายุโก โหตุ
โอ้ เบาอะ เป่าคาถา
ก็หาเงินล้าน
จะให้รอด
เรียบร้อยเนาะ
แต่ยังก็จะผ่อนนั่นนะ ไม่ใช่ผ่อนเดียวอยู่ ผ่อนจนก็ตาย
ฝันว่าต๋ายกะ
ฝันตาย
อ๋อ ฝันต๋าย
ต๋ายซะแล้ว
เลยรอด
เลยรอด
แล้วต๋ายวันหยัง ฝันต๋ายวันหยัง
ต๋ายบ้านใหม่อะ ต๋ายบ้านน่ะ แม่นึกว่าแป๋งแล้ว คนผู้ก็เตรียมไว้
อ่ะ ดูมวย
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
อยู่นี่โอ้
โอ้ ไม่ได้ปิดนะ
กูโขกูโขเนาะ ผ่อน ผ่อนร่างนั้น ผ่อนน้อยตายอ่ะ ต่อมาก็บอกไปนอนก็บ้าน บ้าน นอน
อ๋อ ฝันว่าไปนอนบ้านปู๊น
ปู๊นที่เปิด นอนอ่ะ
โอเค ขอบคุณ